สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับพบกันวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันจันทร์แรม 13 ค่ำเดือน 12 ปีขานวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนักร้องนักแสดงมากความสามารถนะครับซึ่งกำลังจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานนะครับ ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณมิว ศุภศิษฎ์ จงชีวีวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโอกาสแต่งงานนะครับเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับ มาดูความเป็นมากันคร่าวๆของคุณมิว ศุภศิษฎ์กันนิดหนึ่งนะครับ เจ้าของส่วนสูง 183 เซนติเมตรนะครับเกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2534 ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีความสามารถหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงนายแบบพิธีกรนักร้องนักแต่งเพลงนะครับยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัทด้วยนะครับการศึกษานั้นต้องขอบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าจบวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับเรียนปริญญาโทด้านวิศวกรรมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาเอก ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับ แจ้งเกิดจากวงการบันเทิงนะครับ ในละครซีรีส์สายวายนะครับเกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆนะครับถือเป็นศิลปินชาวไทยคนแรกด้วยนะครับ ที่ทำเพลงติดชาร์ต top 10 นะครับ World Digital Song Sale Chart นะครับของ Billboard นะครับ คุณมิวนั้นมีพี่น้อง2คนนะครับมีน้องสาวอีก1คนเป็นชายหนุ่มที่ถือว่าอาวุธครบนะครับรูปร่างหน้าตาความรู้ความสามารถแล้วก็ฐานะที่ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวชีวิตกันว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ คุณมิว ศุภศิษฎ์นั้นเกิดวันที่21 กุมภาพันธ์ 2534 ตรงกับวันพฤหัสขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 ปีมะเมียนะครับ ในทางสากลเนี่ยเป็นปีมะแม่นะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้ายังไม่ขึ้น1ค่ำเดือน 5 ยังเป็นปีนักษัตรเดิมนะครับ อายุปัจจุบันคือ31 ปี 9 เดือนพอดีเลยนะฮะลักษณะวันเกิดเนี่ย จะเป็นคนที่วันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษากตัญญูซื่อสัตย์สุจริตรักความถูกต้อง เป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงนะครับเดือนเกิดมีดาวพุธกลุ่มเนี่ย character อีกแบบหนึ่งจะเป็นคนที่พูดจาฉลาดนะครับ ปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนได้รู้เร็วปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อภาษาดีและมีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองขยันทำงานมากนะครับเพราะว่าอัตตะไปกระทบกระดุมพระแล้วก็ไปกระทบทาสาเรื่องศิลปะและความเป็นศิลปินนั้นต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับด้วยเหตุที่ดาวศุกร์นั้นไปกระทบมหาอุดแล้วก็เป็นเดชในทางทักษะดวงชะตานั้นเรื่องการโกอินเตอร์นั้นสบายมากนะครับเพราะศุภะนั้นไปกระทบราหูและเป็นสีในทางทักษะด้วยนะครับเรื่องการเงินการงานธุรกิจค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยนะครับ แต่เรื่องความรักคู่ครองเนี่ยเหมือนจะเดินสวนทางกันนะครับที่ว่าสวนทางกันเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันนะฮะหนึ่งนะครับความรักดาวศุกร์นั้น ไปกระทบหินะต้องแก้ไขไม่สมบูรณ์นะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบหมาบาทนะครับในอังควิชาก็ไม่สมบูรณ์ความรักเช่นเดียวกันนะครับความมั่นคงของครอบครัวพันธุนั้นไปกระทบมรณะมีความเสียหายนะครับพันธุเป็นกาลกินีในพื้นดวงก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวเช่นเดียวกันจุดมั่นคงคู่ลาภะนี้จุดนี้เป็นดาวอังคารถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ไม่สมบูรณ์นะครับจุดนี้นะครับจุดลาภะเนี่ยไปกระทบอุตสาหะในทางรักษาโดยเหนื่อยทั้งคู่นะฮะ คู่ครองปัตตนิมีทั้งส่วนดีและส่วนเสียนะครับส่วนดีก็คือปัตตนิไปกระทบโภคาในดวงบอกว่าคู่มีทรัพย์นะครับ ส่วนเสียเนี่ยปัตตนิไปกระทบอุตสาหะในทางทักษาก็มีปัญหาเรื่องคู่ปัตตนิซ้อนด้วย11นะครับมักจะมีความรุ่มร้อนและจะไม่ได้คู่เดียวนะครับ ในช่วงอายุจรนะครับ31ย่าง32เนี่ยประมาณกุมภา65ถึงกุมภา66นะฮะที่จะถึงเนี่ยเรื่องราวคู่ครองปัตตนิเนี่ยก็ยังทรงตัวนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับมาดูช่วงอายุ32ย่าง33คือช่วงที่เป็นข่าวนี่แหละครับคือกุมภา66ถึงกุมภา67นะครับเรื่องแต่งงานนะครับมีโอกาสเป็นไปได้เพราะปัตตนิไปกระทบอุตสาหะในทางทักษาแต่ว่าก็ไม่ค่อยเด่นนักนะครับเรื่อง ความรักคู่ครองนี้ให้จับตาดูให้ดีนะครับถ้าจะแต่งมีโอกาสเกิดขึ้นระหว่างกุมภา66ถึงกุมภา67เป็นไปได้แต่ถ้าเลยจากนี้โอกาสแต่งงานนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะหากเลยหรือลากยาวไปถึงอายุ35ย่าง36คือประมาณสักอายุช่างประมาณสักพ.ศ. 2569 ถึง 2570 เนี่ยช่วงนี้เข้าเขตอันตรายนะครับถ้าแต่งไปแล้ว หรือยังไม่แต่งเนี่ยเรื่องคู่ครองมีปัญหาแน่นอนนะครับอาจถึงขั้นทางใครทางมันนะครับกับคนรู้ใจด้วยนะครับอย่างที่ว่านะครับดวงของคุณมิว ศุภศิษฎ์เนี่ยมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองความรักโดยตรงนะครับเพราะว่าเป็นกาลกินีในพื้นดวงแต่ดวงแบบนี้นะครับถ้าได้คนรู้ใจนะครับเป็นเพศเดียวกันความเสียหายจะลดลงนะครับ พอจะขมวดปมนะครับเรื่องความรักคู่ครองของคุณมิว ศุภศิษฎ์นะครับดังนี้นะครับช่วงอายุ32ย่าง33เนี่ยเรื่องการแต่งงานนะครับมีโอกาสเป็นไปได้แต่ไม่ค่อยเด่นชัดมากนักนะครับคือช่วงกุมภา66ถึงกุมภา67แต่ถ้าการแต่งงานจะเกิดขึ้นนะครับให้จับตาดูว่าแต่ถ้าการแต่งงานไม่เกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุ35ย่าง36คือราวสักกุมภา66กุมภา69ถึงกุมภา2570นะครับ เข้าเขตอันตรายนะครับถ้าแต่งไปแล้วต้องระวังถ้าไม่แต่งอาจมีทานเดินทางใครทางมันนะครับ คุณมิว ศุภศิษฎ์นั้น ค่อนข้างจะเด่นเรื่องงานนะครับศิลปะและความเป็นศิลปินนั้นโดดเด่นมากนะครับดวงชะตาแบบนี้ถ้าเด่นเรื่องงานเมื่อไหร่ความรักมักจะมีปัญหาทันทีนะครับแต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับหมั่นสร้างกุศลร่วมกันกับ คนรู้ใจบ่อยๆนะครับก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับคุณมิว ศุภศิษฎ์นั้นจะมีผลงานโดดเด่นบนเส้นทางสายนี้อีกยาวไกลนะครับค่อนข้างดีและมั่นคงเลยนะครับอยากให้ความรัก ความรักนะครับคู่ครองมีความมั่นคงเหมือนงานเหลือเกินนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณมิว ศุภศิษฎ์นะครับวงชีวิวัฒน์ในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุน บุตรหลานนะครับการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ใต้คลิปติดต่อที่ 081 1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับแล้วตามชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบเนี่ย ซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่า200 คลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ